ที่ไหนอย่างไรไอ้คนเสนอก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าเอาละบอกว่าให้แต่ไปคุยกันเสียจะได้ปรองดอง ฝ่ายของดร.บวรศักดิ์ หนึ่งในทีมผู้รับเหมาอีกคนหนึ่งเนี่ยนะท่านก็บอกว่า รัฐธรรมนูญนี่ต้องเขียนไว้เลยครับ ว่าจะต้องมีกรรมการปรองดองมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่ทุกฝ่ายยอมรับเก้าคน ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าถึงวันนี้ มันจะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่ทุกฝ่ายยอมรับ อย่างที่ว่าเนี่ยจริงหรือเปล่า ก็เห็น เวลาเขาตั้งสนชตั้งสปชตั้งคณะกรรมาธิการยกร่าง กันมาเนี่ยนะ ไอ้วันเขาตั้งเขาก็บอกว่าเนี่ยจะเอาคนที่สังคมยอมรับจะเอาคนที่มีความเป็นกลางคนที่ สามารถที่จะมาแก้ปัญหาความขัดแย้งได้จริง ปรากฏว่าก็ไปช็อปมาจากเวทีนกหวีดมั่ง ไปสอยมาจากสวสรรหามั่ง เดินชนกันให้เต็มไปหมดนะครับ แล้วคนประเภทนี้ครับมาเสียงดังอยู่บนเรือแปะ มาเที่ยวคัดท้ายมาเที่ยวเดินเกมมาใช้วิชาทางการเมือง อยู่ทั้งนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเก้าคนที่ดร.บวรศักดิ์ว่าเนี่ยวันนี้มันยังหาได้หรือหาง่ายหรือเปล่าแต่เอาละท่านว่ามาอย่างนี้ และเก้าคนนี้ครับหลังจากมี พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งโดยองค์พระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมา เลือก ตัวแทนจากฝ่ายขัดแย้งต่างๆซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจะหมายถึงฝ่ายไหนใครบ้าง แต่ว่าเอามาห้าคนรวมกับเก้านี้เป็นสิบสี่ครับ ทำหน้าที่ปรองดองวาระการทำงานทั้งสิ้นห้าปี ท่านฟังไม่ผิดนะครับไม่ใช่ห้านาทีครับห้าปี นี่เราเนี่ยสู้กันมาแล้วร่วมสิบปีนี่นะแล้วก็บวกไปอีกห้าปี ถึงจะปลองดองกันเสร็จก็พอดีแล้วครับสิบห้าปี ผมปีนี้อายุย่างเข้าสี่สิบ บวกอีกห้าปีสี่สิบห้าผมก็น่าจะยังฟิตอยู่นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่า บรรดา ผู้อาวุโสทั้งหลายที่อยู่ในความขัดแย้งนี่มาเนี่ย จะอยู่รอกันถึงปลองดองเสร็จอีกห้าปีหรือเปล่า เอากรอบเวลาห้าปีเนี่ย ก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันนานไปไหมมันยาวไปไหมครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมกลับมาที่เดิมก่อน ที่กรรมาธิการกรรมการปรองดองเนี่ยนะฮะ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมยังไม่ลงไปในรายละเอียดเรื่องการปรองดองอะไรแบบไหนทั้งนั้นอ่ะ หรือว่าใครจะไปคุยกับใครเนี่ยก็ยังไม่พูดวันนี้ เพราะที่จะพูดวันนี้ก่อนเนี่ยก็คือผมมีความรู้สึกว่าผมตื่นเช้ามาวันนี้แล้วผมเห็นหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับ ผมตกอกตกใจมาเลย ถ้าพูดกันเป็นภาษาละครทีวีสมัยก่อนเขาบอกอกอีแป้นจะแตกครับเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ย ท่านก็มาปลุกปล้ำจะปลองดองกันซะให้ได้ นี่ตั้งแต่มีการยึดอำนาจวันที่ยี่สิบสองพฤษภามาเนี่ยนะฮะ วันสองวันนี่แหละครับที่มีการพูดเรื่องปลองดองกันอย่างคึกคักอึกกระทึก แล้วก็แสดงความเห็นกันอย่างโลดโผนสวิงสวายครับ ชวนให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และผมเชื่อว่า ประเด็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปเป็นอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องปลองดองนี่แหละ ฝ่ายนั้นคิดอย่างนั้นฝ่ายนี้คิดอย่างนี้ แล้วคนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องตอบเรื่องนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งผมคิดว่า ท่านก็คงตอบด้วยครับเพราะว่าอะไรไปถามท่านเนี่ยท่านตอบหมดอยู่แล้ว เรื่องนี้สังคมก็รอฟัง ผม พยายามเข้าใจนะครับว่าเหตุที่เพิ่งมาพูดเรื่องปลองดองกันอย่าง อื้ออึงเนี่ยก็เพราะว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเดินเข้าหมวดสี่ หมวดสี่ก็ว่าด้วยเรื่องด้วยเรื่องการปลองดองอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นอาจจะบอกว่าอาจารย์บวรศักดิ์หรือใครต่อใครเนี่ยพูดเพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว เข้าใจอย่างนั้นได้ฮะ แต่ที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยก็คือว่า และ แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรบ้างครับว่ากำลังพยายามจะปรองดองกันอยู่เนี่ยครับ ก็คนที่มาเสนอว่าให้พลเอกประยุทธ์ไปคุยกับนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมพูดสักครู่นะครับเรื่องใครไปคุยกับใครใครไปจัดการแบบไหนเนี่ย ผมจะยังไม่พูดวันนี้นะฮะ แต่แหมไหนๆมาแล้วผมฟันธงได้เลยฮะพลเอกประยุทธ์ไปคุยกับนายกทักษิณก็ไม่จบอ่ะสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทย ที่ต่อเนื่องยาวนานกันมาสิบปีนะครับไม่จบอะ แต่เมื่อบอกแล้วว่าไม่พูดก็ยังไม่พูด พูดแค่ว่าคนที่เสนอประเด็นนี้เนี่ยชื่อทนายวันชัยสอนสิรินี่นะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นสปช จนเดี๋ยวนี้ครับ ก็แสดงบทบาทเหมือนยังอยู่บนเวทีกปปสเหมือนยังเป็นสี่สิบสวอยู่นั่นนะ โอ้โหเวลาจะถอดถอนเวลาจะอะไรต่างๆนี่แสดงความเห็นกัน หวัดเสียวแล้วครับ แล้ววันดีคืนดี มาพูด คนเดียวเลยครับบอกว่าจะต้องไปคุยกันระหว่างสองคนอย่างที่ผมว่า ผมตั้งตัวไม่ทันฮะ ผมมึนไปหมดแล้วครับ แล้วคนที่อยู่ในเรือแปะทั้งหลายเนี่ยนะฮะผมว่ามีแนวโน้มนะฮะ จะช่วยกันออกมาบอกว่าต้องปลองดองปลองดองปลองดอง คือทำกันเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะครับ ว่าพอถึงเวลาเนี่ยนะฮะแปะอาจจะแอบเคาะ กระฆังที่ไหนแก้งแก้งแก้งเฮ้ย ถึงหมวดสี่แล้วเว้ยเฮ้ยปลองดอง พวกนี้ก็ออกมาพูดปลองดองปลองดองกันหมด คือท่านเป็นหุ่นยนต์บนเรือแปะก็เป็นไปแหละฮะแต่ว่าประชาชนไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่อยู่ๆท่านจะนึกมากดปุ่ม ว่าอ้าว ปลองดองนะปลองดองปลองดองแล้วแล้วเขาจะเอออห่อหมกไปด้วยไม่ใช่นะครับ ก็แปดเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย อันไหนอย่างไรบ้างฮะที่เป็นสัญญาสัญญาณว่า เรากำลังจะปรองดองกันแล้ว นี่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายความว่า ท่านไปดำเนินคดีจำนำข้าวกับนายกยิ่งลักษณ์แล้วจะปรองดองกันไม่ได้ ท่านจะดำเนินคดีกับสสสวที่เขาเข้าชื่อร่างรัฐธรรมนูญแล้วปรองดองกันไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเรื่องตัวบุคคล แต่ว่าเป็นเรื่องท่าทีเป็นเรื่องวิธีคิดเป็นเรื่องการใช้อำนาจเลยนะครับ ว่า อำนาจที่บอกว่าท่านยึดมาเพื่อแก้ปัญหาของประเทศเนี่ย ในการใช้อำนาจในการดำเนินการมันพาบ้านเมืองไปในทิศทางนั้นหรือเปล่า กระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ตลอดมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันชอบธรรมพอที่จะให้คนเขายอมรับและเชื่อมั่นหรือไม่ ตรงนี้ครับ มันไม่จำเป็นว่า ยิ่งลักษณ์หรือไม่ยิ่งลักษณ์สสหรือสวไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าอำนาจพิเศษ ไปปล่อยให้กระบวนการที่มันไม่ชอบมาพากล กระบวนการที่มันขัดกับหลักนิติรัฐนิติธรรม เดินหน้าจัดการคนนั้นคนนี้อยู่เนี่ย มันจะปลองดองยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมนะฮะ ก่อนที่ผมจะมาพูดเรื่องเนื้อหาว่ามันปัญหาของประเทศที่มันขัดแย้งกันมามันเพราะอะไร และผมจะเสนอแนวทางด้วยนะครับว่าจะแก้กันยังไงจะปลองดองกันยังไงเนี่ยนะวันนี้ผมเอาแค่ว่า ก่อนที่จะเที่ยวพูดกันไปต่อเนี่ยนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างเชื่อนะครับ ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี่เอากันเป็นทอดๆแล้วครับ ปลองเอ๋ยปลองดองปลองดองปลองเอ๋ยมันพูดกันเป็นนกแก้วนกขุนทองเนี่ยนะ ผมว่าเอาให้ตกผลึกก่อนบนเรือแปะ ว่าท่านคิดจะปลองดอง กันจริงไหมครับ ความปรองดองของคนบนเรือแปะซึ่งจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการจะทำให้มันเกิดหรือไม่เกิดหรือถ้ามันเกิดมันเกิดยังไงเนี่ยนะ เข้าใจตรงกันหรือเปล่า เหมือนชื่อรายการนี้ไหมครับเข้าใจตรงกันนะไหม คือผมกลัวว่าเวลาพูดปลองดองบนเรือแปะเนี่ยยังเข้าใจไม่ตรงกันอยู่อะ แล้วอย่างนี้จะทำยังไง แล้วอาการบรรดาที่อยู่บนเรือแปะน่ะที่แสดงออกอะ ที่บอกว่าจะช่วยกันสร้างความปลองดองเนี่ย ไว้เลยครับ แหมวันที่เขาลงมติถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ไปยืนติดบอร์ดลงคะแนน ถ่ายรูป ยิ้มหัวเราะชอบใจ ครูหยุยนี่เอามือปาดคอสองสามรอบอะ นึกว่าคอครูหยุยจะขาดเพราะปาดคอตัวเองซะแล้ว และพอบอกว่าเนี่ยครับคือคนที่จะมาสร้างความปรองดอง การพูดการจากันในที่ประชุมสภา การแสดงทัศนะในวงประชุมกรรมาธิการเนี่ยผมก็พอได้ยินมาบ้างนะครับ ว่าไม่มีการลดราวาศอกนะครับ จะเอากันให้เละจะเอากันให้ตาย อยู่ตลอดมาเนี่ยนะครับ แล้ววันดีคืนดีมาพูดปลองดองกันซะ ดื้อๆซะอย่างนั้น แล้ว มันจะให้ใครหันหน้าไปเชื่อใคร ที่ไหนครับ ผมนี่เคารพนะฮะบรรดานักวิชาการต่างๆซึ่งแม้ว่าผมจะเรียกท่านว่าผู้รับเหมาร่างรัฐธรรมนูญ ก็ผมไม่รู้จะเรียกยังไงฮะผมเข้าใจความหมายอย่างนั้นจริงๆอะแต่ว่าผมก็เรียกครูบาอาจารย์ตลอดนะครับไม่ได้ไปล่วงเกินในมิติอื่น แต่ผมว่าเรื่องนี้อาจารย์บวรศักดิ์พูดคนเดียวไม่พอครับ ผมว่า พลเอกประยุทธ์ต้องแสดงท่าที แล้วไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แสดงท่าทีคนเดียวจบนะครับบรรดาองคาพยพทั้งหลายเนี่ยครับ ควรจะแสดงความจริงใจและความชัดเจน ต่อคำว่าปรองดองนี้ด้วยนะ ไม่งั้นก็ป่วยการนะครับ เราพูดคำว่าปรองดองกันมากี่ปีแล้วฮะนู่นนะฮะตั้งแต่ผมว่า หลังการยึดอำนาจปีสี่เก้า นั่นนะคณะคมชพลเอกสนธิบุญยรัตกลินแกก็บอกว่าแกจะมาสร้างความปรองดองนี่แหละครับ ปรองกันไปปรองกันมาก็จะแทนที่จะปรองดองก็กลายเป็นปองร้ายกันมาอีกหลายปีครับ จนคณะคสชนี่ก็บอกว่าเอ้าต้องยึดอำนาจอีกรอบนึงแล้วก็จะสร้างความปรองดอง จนเดี๋ยวนี้ไอ้คำว่าปรองดองในประเทศไทยเนี่ยมันแทบจะกลายเป็นคำเหลวไหล มันแทบจะกลายเป็นคำที่ไม่มีความหมายอะไรในความรู้สึกของผู้คนเสียแล้วนะครับ แล้วประทานโทษเถอะครับด้วยความเคารพ คนบางคนบางกลุ่มที่มีอำนาจที่มีหน้าที่อยู่เนี่ย โผล่หน้าออกมาพูดเรื่องความปลองดองเนี่ย แทนที่จะความหมายเป็นบวกเนี่ยมันเป็นลบเลยนะครับในความรู้สึกของคนฟังคนได้ยินเนี่ยเพราะว่ามัน ไอสิ่งที่แสดงออกอยู่นะมันไม่ใช่นะครับ ไพบูลย์นิติตะวัน รู้สึกเขาตั้งให้เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยมั้งครับ พูดมาตลอดนะ บอกว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญตามที่ได้รับปากไว้กับมวลมหาประชาชนคือหมายความว่าไปขึ้นเวทีนกหวีด แล้วคุยกับพี่น้องชาวนกหวีดมายังไงก็จะทำหน้าที่อย่างนั้น พูดให้ถึงที่สุดคือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนจากเวทีนกหวีดมาร่างรัฐธรรมนูญ และมาวันนี้ รู้สึกว่าไพบูลย์พูดเรื่องปลองดองด้วยครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เชื่อกันเข้าไปไหวเลยครับ งั้นยังไม่ต้องลงเนื้อหารายละเอียดเอาเท่านี้ก่อน ผมก็อยากจะรอฟังรอดูนะครับ แล้วไอ้คำพูดประเภทว่า อย่าไปปรองดองกับคนทำผิดกฎหมายอย่าไปปรองดองกับคน อะไรตำรวจไปปรองดองกับโจร อย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าหยุดพูดเถอะ คือเวลาคนบางกลุ่มพูดเนี่ย โดยนัยยะเนี่ยนะฮะมันก็ต้องการจะสื่อว่าคนอย่างอย่างคนเสื้อแดง อย่างพรรคเพื่อไทยนะครับอย่างคนในรัฐบาลชุดที่ถูกยึดอำนาจมาเนี่ย ก็เป็นพวกผู้ร้ายเป็นพวกผู้ทำผิดกฎหมายเป็นพวกที่ โอ้ฝ่ายบ้านเมืองเวลานี้จะไปปลองดองด้วยไม่ได้เลยเพราะพวกนี้โจรว่าอย่างนั้น อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตำรวจ หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งพระเอกอันเนี้ยผู้ร้าย อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับ คือผมก็ไม่ได้อยากเป็นพระเอกอะไรครับเพราะว่าผมดูแล้ว บางคนบ้านนี้เมืองนี้เวลาเล่นบทพระเอกเนี่ยมัน มันน่าสะอิดสะเอียนเหมือนกัน แต่ว่า อย่ามาอ้างข้อกฎหมายอย่ามาอ้างอะไรที่มัน มันชัดว่าท่านไม่ได้เชื่อในสิ่งนั้นเลยฮะ ผมเคยเสนอว่า ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับในฐานะหัวหน้าคสชเนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยนิรโทษกรรมประชาชนทุกคนทุกฝ่ายทุกเสียให้หมดยกเว้นแกนนำ ยืนยันอีกทีนะฮะไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับพรรคพวกผมหรือแกนนำฝ่ายอื่นก็ไม่เกี่ยวเอาชาวบ้านเนี่ยให้เกลี้ยง ส่วนแกนนำก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ก็เงียบครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นพรรคพวกหลายคนเนี่ยนะฮะออกมาแสดงความเห็นในมุมนี้เหมือนกันนะฮะให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ก็ยังเงียบ เงียบไม่เงียบเปล่านะครับบางคนก็ออกมาบอกว่าไปนิรโทษให้ได้ยังไง กฎหมายมันต้องเป็นกฎหมาย เราจะแก้ปัญหาโดยการทำลายกฎหมายไม่ได้หนุ่มพูดเข้าไปนู่น ผมถามจริงๆฮะ แล้วการยึดอำนาจสองครั้งหลังเนี่ย มันคืออะไรฮะ ผมเห็นเวลาเขายึดอำนาจเนี่ยท่านก็มาบอกกันบอกว่าเพราะบ้านเมืองมันไปไม่ได้ ท่านก็เลยต้องแอนแอนแอนเพื่อแก้ปัญหา ไอ้การแก้ปัญหาของท่านเนี่ยเริ่มต้นโดยการฉีกกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเสียก่อนนะครับ แล้วพอฉีกกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเสียก่อนแล้วท่านก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองเสียอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านจะลงมือทำอะไรนะ